ด่างเหลืองที่สวนครับ ตอนนี้ กำลังแทงใบใหม่มาเย่เพิ่งเห็นนะเนี่ย โอเค ก็อย่าไปกวนอะไรเข้ามากครับเพราะว่าใบใหม่นี่อ่อนแอมากเลย เขียวกับลายแบ่งฝั่งกันเลยครับ ตอนนี้มีอยู่3ต้นนะครับ ยังตั้งแม่อยู่ แต่ต้นนี้แจ่มมากเลยต้นนี้ ด่างทุกใบครับตั้งแต่ใบแรก จนใบใหม่ ส่วนอีกต้นก็ต้องลุ้นหลอดนี้ครับ น่าจะมีปัญหาเรื่องเชื้อรา เนี่ยตรงนี้มีจุดดำๆอยู่ ไม่รู้ว่า เป็นเพราะช่วงที่ แตกใบใหม่เนี่ยเขาไปเบียดกับจุดไหนหรือเปล่าหรือว่ามี โรคอะไรมาหรือเปล่า ตอบยากเหมือนกัน